แต่ว่าส่วนกูกินหมูกระทะอีหยังบุซุ่มอีกคอนแกงหลายๆเนาะ
โอ้ยมันเลิศมัน้แซ่บร้านเนี่ยมัน
โอ ย
the best
นี่
อีหลีกินกะกินซะนะแซ่บ
อุ้ยแต่ว่ามื้อนี้เขาสิไปใส่อีวะมึง
เออ
เขาจะไปปาร์ตี้ใส่ละยิง
นี่คือนี่เลยนี่
โอ้ยหาสไตล์ยั่วๆเนาะสื่อมันมาเลย1,500 1,600
เอ้า
กะเบื้องหน้ามึงแน่มีฮอดฝ่าฮอดกา บ่รู้จักดูแลเจ้าของเนาะค่ะเนาะ
เอา ว้าย เห็นบ่ล่ะหน้ามันก็แหล่คือกันนั่นล่ะเฮ้ยไม่ได้งาม
หน้าสู่สองคนเป็นอย่างนี้ไปเฮ็ดอย่างมากเป็นปลาเป็นกาเป็นจุดเป็นจุดคือขี่คือขางแมงวันนี่เนาะ
เย้
กูกับบ่ฮู้คือกันย้อนความร้อนของหมูกระทะเบิ่งแน่หน้ากูขึ้นฝ้า
เออ
โอ้ย
เป็นกาเป็นหยังบุเฮือ
เบิ่งขวัญมันแน่
สูกับบ่รู้จักดูแลเจ้าของเนาะกับปล่อยให้หน้าแลหน้าดำประสาถือควันจะซื้อกับสีดำไว้โพดดอกผู้ใดสิมามักสู่ยุติเยล่ะ
มันดำมันแหล่แห้งมาทันตี
ใครบ่เสือน่ะกับมึงเอาโลด นี่สูมึงรู้เลย
โอ้ย เฮ็ดจังไดนี่ละสูบัดนี้
เป็นหยังมึงคือบ่เป็นคือกูหน้ากะใกล้ไฟควันกะหลายนี่มึงคือบ่เป็นมึงไปใส่หยัง
เออ
กูก็มีเคล็ดลับของกูละเนาะสูอยากรู้ยุติ
ก็อยากพูดละเนาะหล่นบอกฉันแน่
ก็นี่เด้โตซอยของฉันเนาะเซรั่มสับปะรดคีซ่าเนาะช่วยลดจุดด่างดำฝ้ากระควันหยังกับบ่ต้องย่านดอกมูเธอน่ะอยากลองเอาไปใส่บ่ล่ะ
โอ้ได้อยุติ
ว้ายจะขอได้ด้วยค่ะซัน
งามแท้งามว้างามจนย้อย
ของเขาดีคักมึงเลิศให้
อุ้ยมันลดอีหลี
นี่ค่ะเซรั่มเสาวรสคิซ่าช่วยขจัดฝ้ากระและจุดด่างดำช่วยทำให้ผิวหมองคล้ำและดูกระจ่างใส ป้องกันการเกิดริ้วรอยช่วยทำให้ผิวชุ่มชื่นไม่แห้งกร้าน ผิวใสไร้ฝ้าแดดออร่า2เท่าต้องเซรั่มเสาวรสคีซ่าสิคะหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาทั่วประเทศราคาเพียงซองละ49 บาทลองไปหาซื้อมาใช้กันสิคะ